อเพลงอสุดยอดไทยเปิดตัวจรวดนิวเคลียร์ลับ HTN-99 Missile สั่นสะเทือนทั้งเอเชียแฟนเรื่องวูวันนี้เราจะพาคุณไปพบกับข่าวสุดช็อกที่สร้างแรงสั่นสะเทือนทั่วเอเชียเมื่อประเทศไทยประกาศเปิดตัวโครงการจรวดนิวเคลียร์ลับสุดยอด HTN-99 อย่างเป็นทางการครั้งแรกจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้หลายประเทศต้องหันมาจับตาอย่างใกล้ชิดหลังจากซุ่มพัฒนามาหลายปีด้วยขีดความสามารถทำลายล้างขั้นสุดและเทคโนโลยีการยิงระยะไกลที่ไม่เคยเปิดเผยมาก่อนการเปิดตัว HTN-99 ในครั้งนี้เป็นมากกว่าแค่การโชว์แสนยานุภาพแต่มันคือข้อความชัดเจนถึงมหาอำนาจในภูมิภาคว่าประเทศไทยพร้อมยืนด้วยเท้าของตัวเองอย่างมั่นคงและสามารถปกป้องผลประโยชน์ของชาติในทุกสถานการณ์จากรายงานลับที่หลุดออกมาก่อนหน้านี้ HTN-99 เป็นจรวดขีปนาวุธพิสัยไกลพิเศษที่ออกแบบให้สามารถติดหัวรบนิวเคลียร์ได้หลากหลายรูปแบบทั้งแบบระเบิดแตกกระจายและแบบเจาะทำลายเป้าหมายใต้ดินเทคโนโลยีหัวรบแยกหลายเป้าหมายทำให้สามารถโจมตีเมืองสำคัญหอหลายจุดได้พร้อมๆกันทำให้ระบบป้องกันภัยทางอากาศของข้าศึกต้องรับมืออย่างยากลำบากข้อมูลเบื้องต้นระบุว่าจรวด HTN-99 สามารถยิงได้ไกลกว่า 4,500 กิโลเมตรครอบคลุมพื้นที่เกือบทั้งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เอเชียตะวันออกและบางส่วนของเอเชียใต้สิ่งที่น่าทึ่งคือไทยไม่เคยประกาศแผนสร้างขีปนาวุธนิวเคลียร์ในที่สาธารณะมาก่อนแต่โครงการนี้กลับซุ่มทำร่วมกับนักวิทยาศาสตร์ทหารในประเทศโดยอาศัยความร่วมมือด้านเทคโนโลยีจรวดกับหลายประเทศพันธมิตรในอดีตรวมถึงการต่อยอดจากโครงการวิจัยพลเรือนเช่นจรวดอวกาศการทดสอบระบบขับดันเชื้อเพลิงแข็งและเชื้อเพลิงเหลวรุ่นใหม่การสร้างระบบนำวิถีด้วยดาวเทียมและ5ทำให้ HTN-99 กลายเป็นอาวุธที่ทรงพลังแต่ควบคุมได้อย่างแม่นยำแหล่งข่าววงในระบุว่าโครงการ HTN-99 เริ่มต้นจริงจังเมื่อ 10 ปีก่อนหลังจากความตึงเครียดในภูมิภาคเพิ่มสูงขึ้นไทยต้องเผชิญกับการแข่งขันทางทหารและภัยคุกคามใหม่ๆทำให้มีการอนุมัติงบลับจำนวนมากเพื่อพัฒนาอาวุธเชิงยุทธศาสตร์ที่สำคัญคือไทยเลือกพัฒนาในประเทศเพื่อไม่พึ่งพาการนำเข้าและเลี่ยงแรงกดดันจากชาติใหญ่ๆที่อาจคัดค้านหรือแทรกแซงเปิดเผยอย่างเป็นทางการแต่หลายฝ่ายเชื่อว่าไทยเคยทดสอบการยิงต้นแบบมาแล้วเงียบแบบในพื้นที่ห่างไกลทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือในทะเลอันดามันโดยใช้ชื่อรหัสอื่นเพื่อตบตาการเปิดตัววันนี้จึงไม่ใช่แค่การบอกประชาชนแต่คือการส่งสารทางยุทธศาสตร์ถึงประเทศเพื่อนบ้านและมหาอำนาจว่าไทยมีขีดความสามารถตอบโต้ด้วยอาวุธนิวเคลียร์ได้หากถูกคุกคามอีกประเด็นสำคัญคือเรื่องหัวรบนิวเคลียร์ไทยไม่เคยยอมรับว่าผลิตอาวุธนิวเคลียร์แต่การออกแบบ HTN-99 ให้รองรับหัวรบนิวเคลียร์ได้เป็นการประกาศเชิงสัญลักษณ์ว่าไทยสามารถทำได้ถ้าจำเป็นเท่ากับเป็นกลยุทธ์สร้างการยับยั้งโดยไม่ต้องยืนยันว่ามีจริงหรือไม่ซึ่งเป็นแนวทางเดียวกับบางประเทศที่ไม่ลงนามในสนธิสัญญาห้ามแพร่ขยายอาวุธนิวเคลียร์แต่พัฒนาเทคโนโลยีเพื่อเป็นหลักประกันความมั่นคงสื่อจากต่างประเทศเริ่มตีข่าวนี้อย่างคึกโครมโดยบางสำนักเรียกว่าเป็น game changer ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เพราะไทยจะเป็น ประเทศแรกในอาเซียนที่ประกาศขีปนาวุธพิสัยไกลติดหัวรบนิวเคลียร์ได้อย่างชัดเจนสร้างแรงสั่นสะเทือนไปถึงจีนอินเดีย ญี่ปุ่นเกาหลีใต้และแม้แต่สหรัฐที่มีผลประโยชน์ในภูมิภาคนักวิเคราะห์เตือนว่าผลกระทบอาจทำให้เกิดการแข่งขันสะสมอาวุธในอาเซียนหรือกระทั่งเพิ่มความตึงเครียดในทะเลจีนใต้แต่ฝั่งไทยเองยืนยันว่าจุดประสงค์หลักของ 99 คือการป้องกันประเทศและสร้างดุลอำนาจไทยไม่ได้ต้องการลุกลานใครแต่ต้องมีขีดความสามารถพอที่จะตอบโต้ได้ถ้าเกิดสงครามหรือถูกคุกคามอธิปไตยเจ้าหน้าที่กองทัพยังชี้ว่านอกจากหัวรบนิวเคลียร์จรวดรุ่นนี้ยังสามารถติดหัวรบธรรมดาได้ใช้โจมตีเป้าหมายยุทธศาสตร์เช่นฐานทัพเรือบรรทุกเครื่องบินหรือศูนย์บัญชาการได้จากระยะไกลในการเปิดตัวอย่างเป็นทางการรัฐบาลไทยจัดแสดงภาพต้นแบบจรวดระบบยิงเคลื่อนที่บนรถขนาดใหญ่ที่พรางตัวได้และคลิปทดสอบปล่อยจรวดกลางทะเลทรายจำลองมีภาพการแยกหัวรบหลายหัวและการหลบหลีกระบบต่อต้านขีปนาวุธสร้างความฮือฮาในหมู่ทหารและนักวิเคราะห์ต่างชาติบางประเทศถึงกับส่งทูตทหารเข้าร่วมงานเพื่อสังเกตการใกล้ชิดรัฐบาลไทยยังใช้โอกาสนี้ย้ำถึงความสำคัญของอุตสาหกรรมป้องกันประเทศในประเทศที่สามารถสร้างงานสร้างองค์ความรู้และลดการพึ่งพาต่างชาติมีการเปิดเผยว่าบริษัทไทยหลายแห่งร่วมกันผลิตชิ้นส่วนสำคัญเช่นระบบขับดันเชื้อเพลิงแข่งหัวรบอัจฉริยะตัวถังคาร์บอนไฟเบอร์น้ำหนักเบาและระบบนำวิถีดาวเทียมที่ใช้สัญญาณกึ่งสลายระบบทำให้สามารถยิงโจมตีได้แม้มีการรบกวนสัญญาณด้านการเมืองระหว่างประเทศมีเสียงกังวลว่าการเปิดตัว H99 อาจทำให้ความสัมพันธ์ไทยกับมหาอำนาจบางประเทศตึงเครียดโดยเฉพาะประเทศที่ต่อต้านการแผ่ขยายอาวุธนิวเคลียร์แต่อีกมุมหนึ่งก็มีนักวิเคราะห์ที่มองว่าไทยอาจกำลังวางตัวเป็นตัวกลางเจรจาเพราะการมีขีดความสามารถเชิงยุทธศาสตร์ทำให้เสียงของไทยบนโต๊ะเจรจามีน้ำหนักมากขึ้นภายในประเทศไทยเองปฏิกิริยาของประชาชนหลากหลายบางคนภาคภูมิใจที่ไทยก้าวสู่ระดับประเทศมหาอำนาจทางทหารในภูมิภาคบางส่วนกังวลว่าการสะสมอาวุธนิวเคลียร์อาจนำภัยมาให้อย่างไรก็ตามเสียงส่วนใหญ่เห็นตรงกันว่าไทยต้องมีเครื่องมือป้องกันประเทศที่ทันสมัยเพราะภูมิภาคนี้เต็มไปด้วยความขัดแย้งและการแข่งขันทางทหารที่รุนแรงขึ้นทุกปีเมื่อมองไปข้างหน้า 99 จะไม่ใช่แค่จรวดลูกเดียวมีข่าวว่าไทยเตรียมพัฒนารุ่นต่อไปที่ยิงได้ไกลกว่า 6,000 กิโลเมตรรองรับหัวรบหลากหลายยิ่งขึ้นรวมถึงระบบยิงจากเรือดำน้ำหรือฐานยิงเคลื่อนที่หอลายจุดเพื่อเอาตัวรอดจากการโจมตีก่อนระบบและจะถูกใช้มากขึ้นทั้งการวางแผนเส้นทางและการหลบหลีกการเปิดตัว HTN99 วันนี้จึงเป็นจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ของยุทธศาสตร์การป้องกันประเทศไทยทั้งหมดนี้สะท้อนภาพของไทยที่เปลี่ยนไปจากเดิมประเทศที่เคยถูกมองว่าเป็นสะพานหรือพื้นที่กันชนกลายเป็นประเทศที่มีขีดความสามารถยุทธศาสตร์ของตัวเองสามารถยืนหยัดทัดเทียมมหาอำนาจในภูมิภาคและส่งเสียงในเวทีโลกอย่างมั่นคงการเปิดตัว HTN99 Missile ครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่การโชว์ของเล่นใหม่ทางทหารแต่คือการประกาศจุดยืนใหม่ของประเทศไทยบนเวที ระหว่างประเทศอย่างแท้จริงแผนการพัฒนา HTN99 ยังไม่หยุดอยู่แค่นี้มีรายงานว่าไทยกำลังจัดตั้งศูนย์วิจัยและทดสอบจรวดขนาดใหญ่แห่งใหม่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือโดยเลือกพื้นที่ห่างไกลจากชุมชนเพื่อลดความเสี่ยงและรักษาความลับโครงการนี้ยังรวมถึงการสร้างโรงงานผลิตเชื้อเพลิงแข็งเกรดทหารในประเทศเพื่อให้ไทยมีอิสระไม่ต้องนำเข้าจากต่างชาติลดความเสี่ยงถูกคว่ำบาตรหรือแทรกแซงทางการเมืองการมีห่วงโซ่การผลิตในประเทศจะทำให้ไทยสามารถสร้างและบำรุงรักษาจรวดได้เองตลอดวงจรชีวิตโดยไม่ต้องเปิดข้อมูลลับทางเทคโนโลยีให้ต่างชาติรู้นักวิทยาศาสตร์ไทยหลายคนถูกดึงตัวเข้ามาในโครงการลับนี้รวมถึงคนไทยที่เคยไปเรียนด้านวิศวกรรมจรวดและนิวเคลียร์ในต่างประเทศพวกเขาทำงานร่วมกันภายใต้การกำกับดูแลของกองทัพและกระทรวงกลาโหมใช้เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์จำลองวิธีขีปนาวุธขั้นสูงการสร้างหัวรบที่ทนแรงจีและความร้อนมหาศาลการออกแบบเปลือกหัวรบที่ลดการสะท้อนเรดาร์และแยกต่อการตรวจจับจากดาวเทียมหรือเรดาร์ภาคพื้นดินแหล่งข่าววงในยังเผยว่าระบบนำวิถีของ HTN99 ใช้ดาวเทียมกันได้หลายค่ายทั้ง GLEL และ GEOS เพื่อลดความเสี่ยงจากการถูกตัดสัญญาณอีกทั้งยังมีโหมดเฉพาะสำหรับยิงแบบภายใน Synchronous System หากสัญญาณดาวเทียมถูกแทรกแซงระบบคอมพิวเตอร์จะปรับแก้เส้นทางด้วยตัวเองระหว่างการบินระบบนำวิถีที่ซับซ้อนนี้เป็นผลจากการลงทุนวิจัยยาวนานและความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยชั้นนำของไทยที่ร่วมกันพัฒนาสำหรับการวิเคราะห์วิถีอีกหนึ่งไฮไลท์ของ HTN99 คือเทคโนโลยี Multiple Independent Retrieval ที่ทำให้หนึ่งจรวดสามารถแยกหัวรบย่อยหลายหัวได้แต่ละหัวรบมีเป้าหมายอิสระทำให้ระบบต่อต้านขีปนาวุธต้องยิงสกัดทุกหัวรบพร้อมๆกันซึ่งยากมากและมีค่าใช้จ่ายสูงกว่าการยิงหัวรบเดี่ยวอย่างมหาศาลไทยจึงถือว่ามีกำลังยับยั้งที่สร้างความหวาดหวั่นได้ในระดับภูมิภาคแม้จะมีจำนวนจรวดไม่มากรัฐบาลไทยพยายามอธิบายว่าการสร้าง HTN99 เป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์ป้องปรามเชิงรุกโดยมีเป้าหมายลดความเสี่ยงที่จะถูกโจมตีก่อนเพราะการมีอาวุธที่ตอบโต้ได้รุนแรงจะทำให้ศัตรูคิดหนักก่อนตัดสินใจลงมือมันไม่ใช่การเตรียมตัวบุกไข่แต่เป็นการรับประกันว่าไม่มีใครกล้ามาลุกลานแม้กระทั่งมหาอำนาจก็ต้องเจรจากับไทยอย่างเท่าเทียมเพราะรู้ว่าการโจมตีไทยไม่ใช่เรื่องที่จะชนะได้ง่ายๆมีบทวิเคราะห์บางสำนักระบุว่าโครงการ HTN99 อาจเป็นผลจากบทเรียนในอดีตที่ไทยเคยเผชิญแรงกดดันจากชาติมหาอำนาจไทยเคยถูกตัดอาวุธหรือคว่ำบาตรในบางช่วงไทยจึงหันมาเน้นความมั่นคงแบบพึ่งตนเองรวมถึงการสร้างอาวุธเชิงยุทธศาสตร์ที่ไม่สามารถซื้อสำเร็จรูปจากตลาดโลกได้ง่ายๆซึ่งจะลดช่องทางแทรกแซงจากต่างชาติและทำให้ไทยต่อรองได้มากขึ้นบนเวทีโลกใน งานเปิดตัวมีการจัดแสดงต้นแบบระบบขับดันเชื้อเพลิงแข็งที่พัฒนาเอง ซึ่งสามารถเก็บรักษาได้นานเป็น 10 ปีทำให้พร้อมยิงได้ทันทีต่างจากเชื้อเพลิงเหลวที่ต้องเติมก่อนยิงและใช้เวลานานกว่านอกจากนี้ยังมีโมเดลของระบบยิงเคลื่อนที่บนรถบรรทุกที่พรางตัวเป็นรถโลจิสติกธรรมดาได้ เพื่อหลีกเลี่ยงการตรวจพบจากดาวเทียมข้าศึกทำให้ศัตรูเดาไม่ได้ว่าไทยซ่อนจรวดไว้ที่ไหน มีการเปิดเผยคลิปทดสอบการปล่อยจรวดจากศูนย์ยิงลับโดยจอห์นวทยานขึ้นด้วยแรงขับมหาศาลก่อนแยกหัวรบจำลองหลายหัวที่สามารถเลี้ยวหลบหลีกได้ในช่วงสุดท้ายลดโอกาสถูกยิงตกอย่างมากภาพเหล่านี้ถูกแชร์ไปทั่วโซเชียลจนสร้างกระแสความภาคภูมิใจและความตกใจในเวลาเดียวกันหลายคนบอกว่าไทยไม่เคยเปิดเผยอะไรแบบนี้มาก่อนจึงเป็นการยกระดับการสื่อสารยุทธศาสตร์ให้ต่างชาติรับรู้ว่าไทยมีอาวุธที่น่าเกรงขามผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงมองว่าจุดแข็งของเรเอ99 ไม่ได้อยู่ที่จำนวนแต่คือความสัตย์สามารถสร้างผลลัพธ์เชิงจิตวิทยาและการเมืองศัตรูที่คิดจะโจมตีไทยต้องคำนวณต้นทุนใหม่ทั้งหมดเพราะความเสี่ยงที่อาจถูกโจมตีตอบโต้แบบมหันตภัยแม้ในเชิงทฤษฎีไทยจะไม่จำเป็นต้องยืนยันว่ามีหัวรบนิวเคลียร์จริงแต่แค่ความสามารถเชิงเทคนิคก็ทำให้คู่แข่งลังเลได้มากด้านอุตสาหกรรมป้องกันประเทศเองการเปิดตัว HTN99 เป็นการยืนยันว่าประเทศไทยก้าวข้ามจากการเป็นผู้ซื้ออาวุธมาเป็นผู้พัฒนาอาวุธเชิงยุทธศาสตร์มีการจ้างแรงงานเทคโนโลยีสูงเพิ่มขึ้นการลงทุนสร้างโรงงานวิจัยและผลิตระบบทดสอบอากาศพลศาสตร์ห้องปฏิบัติการวัสดุทนความร้อนสูงและซอฟต์แวร์จำลองวิธีแบบ3มิติไทยยังได้ถ่ายทอดเทคโนโลยีจากโครงการนี้ไปสู่การสร้างดาวเทียมและจรวดอวกาศในอนาคตด้วยหลายสำนักข่าวตั้งข้อสังเกตว่าไทยอาจใช้โครงการ HTN99 เป็นแต้มต่อทางการทูตในการเจรจากับมหาอำนาจเช่นการต่อรองเรื่องความช่วยเหลือทางทหารการลงทุนหรือการแลกเปลี่ยนข่าวกรองเพราะไทยมีภัยคุกคามร่วมกันกับหลายประเทศเช่นความตึงเครียดในทะเลจีนใต้หรือภัยคุกคามจากการก่อการร้ายข้ามชาติการที่ไทยสามารถยิงตอบโต้ได้ไกลหลายพันกิโลเมตรทำให้เป็นพันธมิตรที่มีคุณค่าเชิงยุทธศาสตร์ภายในประเทศรัฐบาลมีแผนสร้างหลักสูตรใหม่ในมหาวิทยาลัยเพื่อสร้างบุคลากรวิศวกรรมจรวดวิทยาศาสตร์วัสดุนำวิถีและโดยหวังให้คนไทยรุ่นใหม่เข้ามาทำงานในโครงการยุทโธปกรณ์ขั้นสูงลดการสมองไหลและสร้างนวัตกรรมในประเทศบางมหาวิทยาลัยเริ่มเปิดศูนย์ความเป็นเลิศด้านเทคโนโลยีป้องกันประเทศและวิศวกรรมจรวดแล้วและรัฐบาลประกาศจะเพิ่มทุนวิจัยให้ต่อเนื่องในด้านยุทธวิธี HTN99 ถูกออกแบบมาให้ยิงจากหลายพื้นที่ได้ไม่ว่าจะเป็นฐานยิงถาวรที่สร้างลึกใต้ดินเพื่อต้านการโจมตีทางอากาศการยิงจากยานพาหนะเคลื่อนที่บนถนนหลวงหรือการซ่อนตัวในพื้นที่ป่าภูเขาการยิงจากแพลตฟอร์ม